เทศบาลตำบลเกาะจันทร์ เป็นหน่วยงานภาครัฐในรูปแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด มีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน อีกทั้งยังมีภารกิจหน้าที่ในการจัดระบบการบริการสาธารณะต่างๆ ให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ตามมาตรา ห้าสิบ วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พอศอสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สิบสี่ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบกับพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบหก หมวด สอง ได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยถือประชาชนเป็นศูนย์กลาง และหมวด เจ็ด ว่าด้วยการอำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชน จากหลักการดังกล่าว เทศบาลตำบลเกาะจันทร์จึงได้จัดทำโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ขึ้น ซึ่งลักษณะการจัดโครงการเป็นการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยเทศบาลได้ตั้งงบประมาณไว้ในเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พอศอสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดชลบุรี ยุทธศาสตร์ที่ ห้า สร้างสรรค์สังคมให้มั่นคง มีคุณภาพและยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวก ตอบสนองการบริการสาธารณะต่างๆ ให้แก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง โดยเทศบาลได้นำภารกิจหน้าที่ของแต่ละกองงานภายในเทศบาล และส่วนราชการภายนอก ออกหน่วยให้บริการประชาชน ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล ให้คำแนะนำปรึกษาด้านงานทะเบียนราษฎร งานสวัสดิการสังคม รวมถึงการรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้บริการตัดผมฟรี และการให้ความรู้และสาธิตการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น เช่น การใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ถูกต้องและถูกวิธี รวมถึงเทคนิควิธีการดับเพลิงในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างปลอดภัย ลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน กองคลัง ประชาสัมพันธ์การชำระภาษีป้าย ภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง ให้บริการรับชำระภาษี ค่าธรรมเนียม ใบอนุญาตทุกชนิด และให้คำแนะนำคำปรึกษาต่างๆ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ให้คำแนะนำปรึกษาด้านสุขภาพอนามัย การป้องกันโรคติดต่อ การวางแผนครอบครัว มีบริการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าฟรี และให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก แจกผลิตภัณฑ์ในการป้องกันลูกน้ำยุงลาย เช่น ทรายอะเบต ถุงหอมไล่ยุง สเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง รวมถึงแจกน้ำหมักชีวภาพ กองการศึกษา ให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับงานโรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานด้านศาสนาวัฒนธรรมประเพณี งานกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน โดยการวาดภาพระบายสี กองช่าง ให้คำแนะนำปรึกษา การขออนุญาตก่อสร้างอาคาร และคำร้องเกี่ยวกับสิ่งสาธารณูปโภค สาธารณูปการ หน่วยงานภายนอก โรงพยาบาลเกาะจันทร์ บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น แนะนำการดูแลสุขภาพ การป้องกันและระงับโรคติดต่อ โดยการตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และการวัดความดันโลหิต กศน.อำเภอเกาะจันทร์ มีการให้บริการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ และกิจกรรมสอนทำดอกไม้จากเศษกระดาษ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครเรียนการศึกษานอกระบบ กลุ่มสตรีเทศบาลตำบลเกาะจันทร์ จัดกิจกรรมฝึกอาชีพเสริมทำอาหารและขนมไทย เช่น สาธิตการทำน้ำพริกนรกไข่เค็ม เพื่อให้ประชาชนสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริม และเพิ่มรายได้ในครัวเรือน นอกจากนี้ เทศบาลตำบลเกาะจันทร์ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในทุกพื้นที่ มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะและคัดแยกขยะในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลเกาะจันทร์ ออกหน่วยเคลื่อนที่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก เดือนละหนึ่งครั้ง รวมจำนวน สี่ ครั้ง ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา มีผู้เข้ารับบริการรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยแปด คน เบิกจ่ายงบประมาณตามโครงการรวมทั้งสิ้น สามหมื่นสองร้อยสามสิบสี่ บาท แปดสิบ สตางค์ นอกจากจะบริการตามภารกิจหน้าที่ของทุกกองงานจากเทศบาล และส่วนราชการอื่นที่ร่วมออกหน่วยบริการแล้ว โครงการเทศบาลเคลื่อนที่ยังเป็นเวทีประชาคมในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชน ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเทศบาลกับประชาชนอีกด้วย สรุปผลการประเมินโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ ในภาพรวมผลปรากฏว่าผู้มารับบริการส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกเจ็ด อยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสามสี่ อย่างไรก็ดี ปัญหาและอุปสรรคของโครงการยังพบว่าการจัดกิจกรรมออกหน่วยเทศบาลเคลื่อนที่ที่จัดในช่วงเย็นนอกเวลาทำการ ทำให้หน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจไม่สามารถมาร่วมออกหน่วยเทศบาลเคลื่อนที่ได้ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการ หนึ่ง ประชาชนสามารถเข้ารับบริการของเทศบาลและหน่วยงานภายนอกได้อย่างสะดวกรวดเร็วเพิ่มมากขึ้น เป็นการลดขั้นตอนการติดต่อราชการจากหน่วยงานภาครัฐ รวมทั้งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนให้ลดน้อยลง สอง ประชาชนสามารถนำความรู้จากการฝึกปฏิบัติด้านอาชีพ ไปประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ในครัวเรือนให้เพิ่มมากขึ้น สาม ประชาชนสามารถนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาตนเองและครอบครัวให้มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น สี่ ประชาชนมีโอกาสในการเสนอความคิดเห็น ปัญหาและความต้องการให้เทศบาลและหน่วยงานภายนอกนำไปแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว จากผลการดำเนินโครงการ ประชาชนในพื้นที่มีข้อเสนอแนะว่า เห็นควรให้มีการจัดกิจกรรมออกหน่วยเทศบาลเคลื่อนที่ บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทั่วถึง โครงการดังกล่าว นอกจากจะเป็นการบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกในด้านต่างๆ สามารถลดขั้นตอนการติดต่อราชการที่ยุ่งยากแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี และส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนกับเทศบาล ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นให้มีความมั่นคงและเข้มแข็งอย่างยั่งยืน